แผ่นดินของชาติที่มันฮุบไปเรายังไม่ได้คืนแล้วล่าสุดอนุทินชาญวีกลับพูดในวันนี้เฮ้ย ตื่นค่ะอนุทิน เราจะมาทำตัวควายสตวงแบบนี้ไม่ได้ค่ะ เฮ้ย อย่ามาทำตัวควายสตวงค่ะ หน้าที่นี้ต้องออกมาชี้แจงแล้วการชี้แจงประชาชนไม่พอใจและกรุณาหยุดโหนคุณจะเอาผ้าขาวดำมาโหนกลบในสิ่งที่คุณทำไปเมื่อวานไม่ได้เขาให้มาเป็นนายกไม่ได้ให้มาเป็นควาย
จากการลงนามปฏิญญานำไปสู่สันติภาพระหว่างนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีของไทย และฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีของกัมพูชา บนเวทีสุดยอดอาเซียน โดยมีโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐ และอันวาร์อิบราฮิม นายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย ในฐานะประธานอาเซียน ร่วมเป็นสักขีพยาน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานี้ ทางดร.มัลลิกามองว่าการที่นายกอนุทินไปเซ็นสัญญาสันติภาพในครั้งนี้ มองว่าไทยจะเสียผลประโยชน์มากกว่าได้รับผลประโยชน์ แต่คนที่ได้รับผลประโยชน์จริงๆกลับเป็นอเมริกาและเขมรเสียมากกว่า เดี๋ยวเราไปรับชมบางช่วงบางตอนที่ทางดร.มัลลิกาได้พูดถึงประเด็นนี้เอาไว้ได้อย่างดุเดือดมากๆค่ะ
ทุกคนคะ เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงแค่ เรื่องเล่นๆอีกต่อไปและไม่ใช่วิจารณ์กัน เพียงแค่ว่าให้มันผ่านไปเท่านั้นค่ะ ล่าสุดเปิดข้อตกลงอ่านอย่างละเอียดแล้วอย่างที่ชานนท์อธิบายไปนั่นก็คือว่าข้อตกลงระหว่างไทยกับอเมริกา มันไม่ใช่แค่ข้อตกลงระหว่างไทยกับเขมรนะแต่อเมริกายัดไส้ในข้อตกลงไทยเขมรเกี่ยวกับสันติภาพ ปรากฏผลประโยชน์ไปตกอยู่ที่ประเทศอเมริกานั่นคืออเมริกาสามารถที่จะเข้าถึงสินค้าเกษตร และสามารถในการที่จะนำส่งส่งเข้าหรือว่าข้าวโพดซึ่งประเทศไทยเราปกติ เราจะต้องดูแลเกษตรกรข้าวโพดประมาณ ห้าแสน กว่ารายในประเทศไทยแล้วเราเนี่ยก็จะต้องมีการเปิด แล้วก็ปิดเปิดแล้วก็ปิดตามฤดูกาลวันไหนที่ข้าวโพดของเราเนี่ย ไม่ได้มีการเพียงพอ เราถึงจะมีการเปิดเพื่อรับนำเข้าซึ่งปกติเวลานำเข้าเราไม่ถึงขั้นนำเข้าจากอเมริกาแต่เรานำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน นำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านนำเข้าจากจีนบ้างหรืออะไรต่างๆล่าสุดปรากฏว่าเปิดข้อตกลงอ่านอย่างละเอียดปรากฏว่ามันมีข้อตกลงซื้อสินค้าเกษตรจากอเมริกาโดยที่ไม่ต้องเสียภาษีนำเข้าอเมริกาไม่ต้องเสียภาษีนำเข้าอะไรเยอะแยะมากมาย เท่ากับเป็นการทำลายวงจร ของเกษตรกรประเทศไทยเลยทีเดียวและกรณีเกี่ยวกับข้าวโพด มีเจ้าสัวประเทศไทยรายเดียวที่มันต้องการข้าวโพดเพราะมันจะเอามาทำอาหารเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ขายอาหารสัตว์ให้กับประเทศไทยขายอาหารสัตว์ให้กับหมูประเทศไทย ขายอาการอาหารสัตว์ให้กับประชาชนเกษตรกรประเทศไทย เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร แปลว่ารัฐบาลอนุทินกำลังเอื้อประโยชน์ให้กับเจ้าสัวรายหนึ่ง โดยการปล่อยให้อเมริกายัดไส้ ข้อตกลงนี้ ให้มีการอเมริกาปลูกข้าวโพดเยอะมาก และยัดไส้เอาข้าวโพดนำเข้ามาที่ประเทศไทยโดยที่ ไม่ต้องชำระภาษีนำเข้าอะไรเยอะแยะมากมายแปลว่าอะไรแปลว่าผลประโยชน์จะตกอยู่กับเจ้าสัวอาหารสัตว์ นี่คือข้อที่หนึ่ง ที่เรากำลังปล่อยให้รัฐบาลชุดนี้ โดยที่นายกรัฐมนตรีไม่สนสี่ไม่สนแปดไม่สนสละแอดอะไร แล้วไปเอื้อให้กับเจ้าสัวอาหารสัตว์ โดยการให้อเมริกานั้น ได้โอกาสนำเข้า ข้าวโพดใน เอ็ม โอ ยู ที่ยัดไส้เมื่อวาน อันที่สอง เกี่ยวกับด้านพลังงาน ประเทศไทยจะต้องรับซื้อ ใดๆเกี่ยวกับพลังงาน ของประเทศสหรัฐอเมริกา และขณะเดียวกันทางด้าน ที่เกี่ยวข้องกับพลังงานที่อยู่ในประเทศไทย ก็จะเป็น ส่วนหนึ่งเช่นเดียวกันที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับทางอเมริกาและนอกจากนั้นแล้วเครื่องบินอีกแปดสิบลำ เป็นสิ่งที่ประเทศไทยจะต้องไปซื้อเขา นอกจากนั้น ข้อตกลงพวกนี้ประเทศไทยเคยรับรู้ก่อนไหมไม่แล้วข้อตกลงพวกนี้เนี่ย สภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาที่อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรรับรู้ก่อนไหมก็ไม่ เรื่องสมาชิกวุฒิสภาจะรู้และมีปฏิกิริยาอะไรหรือไม่ดิฉันตัดไปทำไม ก็สวพวกนี้มาจากไหนล่ะ ใช่ไม่ใช่ ขณะเดียวกันสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่านได้รับรู้เรื่องเหล่านี้ไหมแล้วได้ทำหน้าที่แทนประชาชนไทยในการทักท้วงหรือไม่ก็ไม่ แต่อนุทินนายกรัฐมนตรีไทยไปเซ็นสัญญามาแล้วเป็นที่เรียบร้อย ต่อกรณีนี้แม้โฆษกกระทรวงการต่างประเทศพยายามจะมาแถ โดยอ้างว่า กรณีแร่หายาก ที่ sign contract กับประเทศอเมริกา เรื่องนี้เป็นเพียงการแสวงหาความร่วมมือและอเมริกามีวิธีการในการด้านสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วอีควาย เป็นนักเลงนอก มึงไม่รู้ด้วยเหรอไม่รู้เรื่องเลยหรือไง ว่านี่เนี่ยโดนยัดไส้เขาแล้ว เป็นข้าราชการระดับสูงในกระทรวงการต่างประเทศ เป็นนายกรัฐมนตรีไม่รู้สี่ไม่รู้แปดเลยหรือไงว่าเนี่ยโดนยัดไส้แล้ว เขาให้มาเป็นโฆษก
อะไรฮะ
ไม่ได้ให้มาเป็นควาย
เอาไม่เนี่ย
เขาให้มาเป็นนายกไม่ได้ให้มาเป็นควาย
ออกกำลังกาย
และทำไมกลายเป็นเอาประเทศไปเป็นหมอนรองบ่อนให้กับอเมริกา และตอนนี้ประเทศอเมริกาโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ปล่อยโฆษกของเขาออกเอกสาร แถลงการไปทั่วโลกเลย
มันนับ
บอกว่าจะเป็นโอกาสอันดีที่สุด
อย่างเงี้ย
ของประเทศอเมริกาในการเข้าถึง และในการส่งออกสินค้าทางด้านเกษตรไปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เริ่มที่ประเทศไทย นอกจากนั้นแล้วยังได้โอกาสในการ ส่งออกจากอเมริกาโดยสินค้าเกษตรรวมทั้งข้าวโพดมาที่ประเทศไทยโดยที่ จ่ายภาษี นำเข้ามาที่ประเทศไทยเนี่ยจ่ายภาษีน้อยมาก และถูกปลอดภาษีถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ชิบหายอยู่ที่ไหนได้ล่ะคะท่านผู้ชม ไม่ชิบหายจะอยู่ที่ไหนได้ล่ะเราเนี่ย
ใครนั่งคนนั้นแพ้ เออ
นี่คือข้อที่หนึ่ง และนอกจากนั้นแล้วยังไม่นับกรณีเกี่ยวกับแร่หายาก
มา เอามา
ซึ่งกรณีที่อ้างบอกว่าเป็นเพียงการแสวงหาความร่วมมือนั้นไม่ใช่ ข้อตกลงที่คุณเซ็น มันระบุไว้ว่าเปิดโอกาสให้อเมริกาเป็นประเทศแรก เปิดโอกาสให้ประเทศอเมริกาเป็นประเทศแรก ถึงแม้คุณจะบอกว่าโอกาสนี้เอื้อให้กับจีนเอื้อให้กับประเทศอื่นเช่นเดียวกันในเรื่องเกี่ยวกับแสวงหาความร่วมมือแต่ไม่ ใน เอ็ม โอ ยู ในข้อตกลงคุณบอกเปิดโอกาสให้อเมริกา
ไม่ใช่
เมื่ออเมริกาเมื่ออเมริกาเป็นประเทศแรกแปลว่าอะไร แปลว่าประเทศอื่นมันจะทันไหมเล่า และแปลว่าประเทศไทยจะพัฒนาตัวเองได้ไหมเล่า
นอนนอน
แปลว่าเรื่องนี้ เป็นการล็อกสเปคให้กับอเมริกาเข้าถึงแร่หายากของประเทศไทยที่กำลังจะหายไปที่กำลังจะหมดไปในโลกใบนี้
แอปพอแต่ไม่
ส่วนเราได้ประโยชน์อะไรไม่ เราเสียประโยชน์ เพราะว่าในข้อตกลงนั้นไม่เพียงแค่เรื่องเกี่ยวกับอเมริกาจะได้แร่หายากเท่านั้น แต่ข้อตกลงนั้นเรายังต้องไปซื้อเครื่องบินของอเมริกาอีกแปดสิบลำและในข้อตกลงนั้นยังมีเรื่องเกี่ยวกับเราจะต้องซื้อสินค้าเกษตร
แล้วไปต่อยมวย
ปะปี ชิบหายแล้วกับพฤติการของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลกรณีไปเซ็นสัญญาเมื่อวานนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องแร่นะปะปียังมีเรื่องที่เกี่ยวกับล่าสุด คำพูดของนายกรัฐมนตรีไม่น่าเชื่อว่าฉันจะได้ยินจากปากอนุทิน เป็นคนซึ่ง ไม่โง่ก็ไม่รู้สี่ไม่รู้แปด ไม่โง่ก็คือมีผลประโยชน์เลยอะทำไมล่ะนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคง เราต่อสู้เพื่ออะไรเสียขาทหารเพื่ออะไรประชาชนตุยไปเพื่ออะไรเรายังไม่ได้เอาคืนทหารเลยเรายังไม่ได้เอาคืนให้กับประชาชนเลยแต่ปรากฏล่าสุดนายกรัฐมนตรีประเทศไทยอนุทินชาญวีพูดวันนี้บอกว่า พื้นที่ ที่เรายังไม่ได้คืนแต่ขณะเดียวกันมันก็มีพื้นที่ที่เขมรมันทับซ้อนเราเราก็ทับซ้อนเขมรเป็นบางที่มันบอกว่าพื้นที่บางพื้นที่เป็นของเขมร นายกรัฐมนตรีประเทศไทยพูดว่า พื้นที่บางพื้นที่เป็นของเราแต่บางพื้นที่ก็เป็นของเขานายกรัฐมนตรีประเทศกูกล่าวไว้เช่นนี้วันนี้อะไรอันนี้มันอะไรเกิดอะไรขึ้น
ได้ด้วยนะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้โทรศัพท์
เราด่ายายตุ้งติ้งสะดิ้งสีว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่โง่มาก ที่เสียรู้ให้กับฮุนเซน
แป๊บเดียว
วันนี้เรามีนายกรัฐมนตรีที่โง่กว่าตุ้งติ้งสะดิ้งสี โดยที่ไปเสียรู้ทั้งฮุนเซนทั้งฮุนมาเน็ตและทั้งมาเลเซีย
ใส่
ประชาชนกำลังถามว่าคุณมีเจตนาอะไร คุณได้ประโยชน์อะไรจากการ ที่ไปทำสัญญาเมื่อวานนี้ กรณีการเข้าถึงแร่หายาก ทุกคนสงสัยว่าคุณได้อะไร ใครได้อะไร ขณะเดียวกันประเทศไทยเสียอย่างเดียวแต่คุณอนุทินได้อะไร รัฐบาลชุดนี้ใครได้อะไรใครสั่งให้คุณไปทำอย่างนี้
ปัดที่ว่า
ขณะเดียวกันกรณีที่ ในสัญญานั้นปรากฏมีคอนแทคโดยให้อเมริกา นำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ซึ่งประเทศเรานั้น มีเกษตรกร ที่จะต้องปลูกข้าวโพด
ไม่ยากหรอก
สิบเจ็ดจังหวัด ห้าแสนถึงหกแสนครัวเรือน ปัจจุบันรัฐบาลสองรัฐบาลที่ผ่านมา ไม่มีโครงการจำนำไม่มีโครงการประกัน นั่นคือรัฐบาล
คือเก่ง
เศรษฐีทวีไส้รัฐบาลเศรษฐากับรัฐบาลแพทองธารซึ่งสองรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่อนุทินร่วมสังฆกรรมอยู่ด้วย ดิฉันและประชาชนสงสัยว่า ประสบการณ์ไม่ได้สอนอะไรคุณเลยเหรอกับการร่วมรัฐบาลมาโดยตลอด และชีวิตเป็นรัฐมนตรีไม่รู้กี่ยุคกี่สมัยจนวันนี้เอกสารที่คุณเซ็นไปเมื่อวานไซไปเมื่อวาน คุณไม่เห็นและคุณไม่อ่านหรือไง
ตรงนี้เหรอ
ว่าการ sign contract นี้
นี่ของเรานี่
ประชาชนได้อะไรเกษตรกรเสียเปรียบอย่างไร แล้วประเทศอเมริกายัดไส้อะไรมาและขณะเดียวกันคุณไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงก่อนที่คุณจะลงนามเลยเหรอ
ยังไงคะ
คุณรีบลุกลี้ลุกลนเป็นเพราะว่าคุณโดนจำนนหรือขณะเดียวกันคุณกลัวอะไร และคุณรีบลุกลี้ลุกลนคุณยอมจำนนแล้วก็ทรายไปทำให้ประเทศชาติทั้งประเทศเสียเปรียบเสียโอกาส คำถามก็คือคุณทำไปด้วย สัญชาตญาณอะไรของคุณ หนึ่งคุณทำเพราะไม่รู้ซึ่งเป็นไปไม่ได้การเป็นนายกรัฐมนตรีคุณต้องรู้ สองคุณทำเพราะคุณมีผลประโยชน์ใครเป็นผู้ได้ประโยชน์นั้น
ตอนมันโดนพี่เต้
สามคุณทำเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการอะไรที่ทำให้คนระดับนายกรัฐมนตรีซึ่งมีประสบการณ์การเป็นรัฐมนตรีมาหลายยุคหลายสมัย รู้เท่าไม่ถึงการนี้และอะไรที่ประชาชนไทยได้เปรียบและอะไรที่ประชาชนไทยจะไม่เสียเปรียบไม่มีเลย คนที่ได้ประโยชน์ทั้งหมดกลายเป็นอเมริกา คนที่ได้ประโยชน์รองลงมาคือประเทศประเทศเขมร
ไป
ขณะเดียวกันประเทศไทย
ไป
แต่ว่าแต่คำว่าขายชาติเลย แผ่นดินของชาติที่มันฮุบไปเรายังไม่ได้คืนแล้วล่าสุดอนุทินชาญวีกลับพูดในวันนี้ ซ้ำเติมจิตใจของทหารทุกเหล่าทัพและซ้ำใจจิตซ้ำเติมจิตใจ ของคนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซ้ำไปอีกนั่นก็คือซ้ำเติมว่า บางจุดเป็นของเขมรบางจุดเป็นของไทยในเรื่องเกี่ยวกับดินแดนอ้าวไอ้ควายงาน เฮ้ย ตื่นค่ะอนุทิน เราจะมาทำตัวควายสตวงแบบนี้ไม่ได้ค่ะเฮ้ย อย่ามาทำตัวควายสตวงค่ะ หน้าที่นี้ต้องออกมาชี้แจงแล้วการชี้แจงประชาชนไม่พอใจ และกรุณาหยุดโหน คุณจะเอาผ้าขาวดำมาโหน กลบในสิ่งที่คุณทำไปเมื่อวานไม่ได้ ต้องชี้แจงประชาชนพฤติการทั้งหมด คุณกระทำกระทำการอย่างอุกอาจ ในการปิดโอกาสประเทศไทย ที่จะไม่ได้ดินแดนกลับคืนมา สันติภาพที่คุณเซ็นยัดไส้ด้วยการนำข้าวข้าวโพด เพื่อมาบำรุงบำรุงบริษัทอาหารสัตว์ ในประเทศไทยเจ้าสัวอาหารสัตว์ได้ประโยชน์ คอนแทคที่คุณทราย คนที่ได้ประโยชน์ กลายเป็นนักธุรกิจ คอนแทคที่คุณทรายคนที่ได้ประโยชน์เป็นเขมรและคนที่ได้ประโยชน์คืออเมริกา รวมทั้งแร่หายากที่คุณทรายอเมริกาเข้าถึงบริษัทอะไรมันเข้าถึงและบริษัทอะไรมาล็อบบี้กับพวกคุณ เรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องไม่ธรรมดา และคุณจะโหนผ้าขาวดำอยู่ปัจจุบันนี้ไม่ได้ คุณจะใช้งานขาวดำในปัจจุบันนี้ มาโหนมากลบเกลื่อนในสิ่งที่คุณกระทำการไม่ได้ ประชาชนคนไทยทุกคนตื่นรู้ ประชาชนคนไทยทุกคนต้องตื่นรู้
โอ้ยแม่จ๋า
ทำไมจึงกลายเป็นนักการเมืองที่ไว้ใจไม่ได้ล่ะทำไมจึงกลายเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไว้ใจไม่ได้ล่ะ ทำไมจึงกลายเป็นนายกรัฐมนตรี ที่ทำให้ประชาชนคนไทยระแวงแคลงใจได้เหมือนกับนายกรัฐมนตรีแพทองธารล่ะ ทำไมจึงไม่ดีไปกว่าแพทองธาร แล้วกรณี ที่ประกาศออกมาว่าแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวก็จะไม่ให้สูญเสียแล้ววันนี้ แม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียว คุณได้คืนมาหรือยัง
โอ้ย หัวเชื้อ
ฉันก็สงสัยแต่หลัดๆอยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่เดินตามน่องอีตุ้งติ้งสดิ้งสีไปที่เขาใหญ่เดินตามน่องของ พ่ออีตุ้งติ้งสดิ้งสีไปที่เขาใหญ่เดินตามน่องของนายทุนพลังงานตีกอล์ฟที่เขาใหญ่กูก็สงสัยตั้งแต่วันนั้นแล้ว ว่ามันจะหาดีได้ไหม
ขอบคุณนะ
การกระทำการทั้งหมดนั้น ทำไมจึงทำให้ประชาชนเจ็บช้ำน้ำใจเล่า วันนี้ประชาชนเนี่ย แทบจะโดนด่าว่าเป็นกบเลือกนาย แทบจะโดนด่า ว่าเป็นกบเลือกนายกรัฐมนตรีคนไหนก็ไม่ดีคนไหนก็ไม่ดีวันนี้กล่าวว่าอนุทินชาญวี กล่าวว่าจะดีกว่าคนเก่าแล้วทำไมทำให้ประชาชนไทยถึงเศร้าขนาดนี้เล่า การ sign contract ทั้งหมดนั้นเนี่ย
มันไม่เข้าใจ
ไม่มีใครอ่านให้คุณฟังเหรอไม่มีใครแปลให้คุณรู้เหรอ
ตอนนี้พี่จะลง
แล้วปากเนี่ยอ้าปากงับ speech พงาบพงาบพงาบนั่นน่ะไม่สะดุ้งสะเทือนเหมือนกับการเปลี่ยนป้ายประเทศเหรอ มันเป็นการกระทำที่อุกอาจมาก หลายคนบอกว่า รอให้นายกรัฐมนตรีชี้แจงอีควายง่าว ก็นายกรัฐมนตรีเขาชี้แจงตั้งแต่วันที่เซ็น โดยอ้างว่าประชาประเทศไทยประเทศชาติจะไม่เสียเปรียบอะไรก็วันนี้เมื่ออ่าน เอ็ม โอ ยู ทั้งหมด มันเสียเปรียบเต็มขุมไม่มีขุมไหนที่เราได้เปรียบอีเงืองอีซึงตึง ก็มีประชาชนซึงตึงอย่างมึงไง ถึงมีนักการเมืองมีนายกรัฐมนตรีที่เอาเปรียบประชาชนและประเทศชาติอย่างเงี้ย และใครก็ไม่ต้องมาแซะดร.มัลลิกา ในสภาสสคนไหนโหวตเลือก เป็นนายกรัฐมนตรี พวกมึงก็ต้องไปถามเขาเองในวันพรุ่งนี้แปดโมงเช้าตั้งกระทู้ถาม วันมะรืนแปดโมงเช้าตั้งกระทู้ถาม ข้อมูล ที่อยู่ใน เอ็ม โอ ยู ไม่เพียงเท่านั้นที่เขาแกะออกมาแต่วันนี้อเมริกามันโฆษณาไปทั้งโลกแล้ว ยุคนี้มันยุคอินเทอร์เน็ต มันยุคข้อมูลข่าวสาร ทำไมถึงทำไปได้เล่า ในคณะรัฐบาลไม่มีใครมีความรู้เลยเหรอไม่มีใครตะติงเตือนเลยเหรอในคณะรัฐบาลไม่มีใคร ที่จะรู้ไส้ในของ เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้เลยเหรอในคณะรัฐบาลเนี่ยไม่มีใครเตือนนายกรัฐมนตรีเลยเหรอในคณะรัฐบาลเนี่ย เดินตามน่องนายกรัฐมนตรีไม่มีใครสะกิดเลยเหรอว่าไม่สมควรเซ็นเป็นการเสียเปรียบ แล้วก็ทำให้ประเทศอเมริกาได้เปรียบทั้งหมดได้ประโยชน์ทั้งหมด ไอ้โดนัลด์ทรัมป์นั่งสึงตึงอยู่ตรงนั้นน่ะ มันสึงตึงที่ไหนล่ะมันยิ้มแปร่เลยขณะเดียวกันฮุนมาเน็ต ยิ้มจนปากมันเลย แต่ขณะเดียวกันหันกลับมาที่อาแปะนายกรัฐมนตรีประเทศไทย ไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยไม่ได้อะไรใส่มือมาเลย ขายหน้าไปทั่วโลก นอกจากขายหน้ายังไม่เพียงพอ แต่เวทีนี้เสียเปรียบเสียประโยชน์ โดนยัดไส้ขนาดนี้ แล้วทำไมจึงไม่รู้เรื่องเล่า
อะไรวะ
เป็นอะไร เป็นยังไงรัฐมนตรีที่มาจากภาคเอกชนเป็นยังไง เป็นยังไงรัฐมนตรีพาณิชย์ที่มาจากภาคเอกชนเป็นยังไง เปิดตลาดการค้าให้อเมริกา เข้ามาได้เปรียบเกษตรกรไทยเป็นยังไง นำเข้าข้าวโพดเพื่อตอบสนองต่อการขาดแคลนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของเจ้าสัวรายใหญ่เป็นยังไง เฮ้ย เป็นยังไง ไหนเอาไม้ไปใส่ใต้คางสุปจีสิ เป็นยังไง ไหนบอกว่าเป็นรัฐมนตรีที่ดีไม่ใช่เหรอ แต่ขณะเดียวกันจึงกลายเป็นรัฐมนตรี ที่ทำให้ประชาชนประชาชีทำให้ชาวเกษตรกร เสียโอกาสเสียเปรียบ แล้วกลายเป็นการเปิดโอกาสให้เจ้าสัว
แล้วเป่า
ได้ประโยชน์จากการนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ อย่างมหาศาลอย่างนี้เล่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นล่ะ เฮ้ยไหนบอกว่าฉลาดไง ไหนบอกเป็นรัฐมนตรีที่ smart แล้วก็ฉลาดไง เอาเฮ้ย ทำไมจึงกลายเป็นรัฐมนตรีที่เอื้อประโยชน์ให้กับภาคเอกชนแบบนี้เล่า
คนคือเป็นจ่า แม่เขาบอกกันว่า
แล้วคุณรู้ไหม คุณรู้หรือเปล่า ท่ามกลางสถานการณ์ที่เขาแก้ปัญหาปัญหากันมาไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดใดชุดใดชุดใดเนี่ย เกษตรกรทำไมจะต้องมีโครงการประกันรายได้ แต่ขณะเดียวกันรัฐบาลคุณ ไม่คิดหาโอกาสในการที่จะให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้จากภาคการเกษตร พูดจาสวยหรูยิ้มแปร่ทาลิปแดงปากแดงอยู่นั่น ตัดลิปบิ้นไปวันๆ พลันแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวปรากฏว่า ปล่อยให้นายกรัฐมนตรี ไป sign contract กับประธานาธิบดีอเมริกาโดยที่มีการยัดไส้ เอาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ นำเข้ามาโดยปลอดภาษีโดยใช้ภาษีนำเข้าน้อยที่สุด คำถามก็คือเกษตรกรไทยมันจะอยู่ตรงไหนเล่า หรือรัฐมนตรีไม่รู้ว่าวันนี้ มีเกษตรกรข้าวโพดอยู่ห้าแสนกว่าครัวเรือน หรือรัฐมนตรีไม่รู้ว่าวันนี้มีเกษตรกรมันสำปะหลังอยู่ประมาณห้าแสนกว่าครัวเรือนหรือมึงไม่รู้มาเป็นรัฐมนตรีอะ ว่าเกษตรกรชาวนามีกว่า ห้าล้านหกล้านครัวเรือน หรือคุณไม่รู้ว่าประเทศนี้เป็นประเทศเกษตรกรรม ประชากร ส่วนใหญ่ของประเทศ เป็นเกษตรกรรมเป็นเกษตรกรมากที่สุด เฮ้ย รัฐมนตรีที่อยู่กระทรวงการคลัง ปรากฏว่าลาออกไปคนหนึ่ง เอี่ยวหรือไม่เอี่ยวก็ไม่รู้กับแก๊งสแกมเมอร์แต่ออกไปแล้ว ขณะเดียวกันแม้ออก นายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้พ้นมลทินนะคะ แต่ขณะเดียวกัน รัฐมนตรีที่เหลืออยู่ก็ไม่รู้ว่าใครเอี่ยวกับแก๊งสแกมเมอร์อีกบ้างเอ้าขณะเดียวกัน รัฐมนตรีที่มีพอจะเป็นหน้าเป็นตาของประเทศ เอ้าเฮ้ย เสือกเอื้อประโยชน์ให้กับเจ้าสัวหน้าด้านๆเฮ้ย ประเทศไทยไม่ได้มีเจ้าสัวเพียงแค่สองสามเจ้านะเว้ยแต่ประเทศไทยมีเกษตรกรมากที่สุด และประเทศไทย มีประชากรหกสิบเจ็ดล้านคน มึงจะเอื้อแต่เจ้าสัวอาหารสัตว์กลุ่มเดียวไม่ได้นะเว้ยเฮ้ย คุณเป็นรัฐบาลที่พอจะเป็นความหวังของประชาชน คุณเป็นรัฐบาลที่พอจะมีความหวัง แต่ทำไมคุณจึงกระทำการเช่นนั้นเล่า มีสิ่งใดที่ทำให้คุณเนี่ย ไปเซ็นสัญญา กับประเทศเขมรแต่อเมริกาได้เปรียบทั้งหมดอะไรที่ทำให้สติปัญญาของคุณจึงบ้องตื้นแค่นั้นเล่า อะไรที่ทำให้สติปัญญาของคุณจึงบ้องตื้นแค่นั้นเล่า